โอ้ย
จุดตั้งแผนคุยเพลิน
กำจัดสำหรับผู้ชมบางส่วน
ตกลงก่อนอย่าเพิ่งตัดการเชื่อมต่อนะอย่าเพิ่งตัดการเชื่อมต่อนะ
คืออะไรอ่ะ กูโดนปิดการการมองเห็นละ
อ๋อปิด คือพูดพูดอะไร
มึงนี่ทำถึงจริงๆยันไลฟ์กูเลย
เริ่มต้น อันนี้รอบนี้พอก่อนนะเจ๊
เออกูกูต้องบอกหรือเปล่ากูจะลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่ละ
คือ เอาเอาเอาไปสาดปากเจ๊อะสาดเมาเจ๊อะ
มึงเลยมึงทำถึงเลย อืม
คือสาดเมาเมาเจ๊สาดปากเจ๊ครับ
สิใครจะบินมึงหรือกูเอาสิ กูดูก่อน
แล้วก็เจ๊เจ๊จะได้แบบว่าเมาเจ๊ปากเจ๊จะได้แบบว่าพบแต่สิ่งมงคลอย่างเงี้ย
ถ้ามึงจะบินจะพามึงไปด้วยรอบนี้ ไม่เป็นไรหนูโดนเตือนนะหนูต้องลงมาขึ้นใหม่ให้มันจบรอบนี้ไป
ปากปากชีวิต คือใช่เดี๋ยวจบรอบนี้เจ๊จบรอบนี้พอก่อนนะ พอเนี้ย ก็คือแบบว่า
กูต้องพูดหรือเปล่า กูต้องพูดหรือเปล่า
จะได้แบบว่า ใช่ ถ้าฉันฉันเนี่ยทุกวิถีทางอ่ะเพื่อเมาเจ๊ปากเจ๊เลยนะเว้ย จะได้มีแบบว่าเมาเจ๊ปากเจ๊จะได้มีออร่ามีสง่าราศีอย่างเงี้ยคุณ
มึงพูดไปมีเวลาแค่หนึ่งนาทีน่ะ
เดินไปที่ไหนอย่างเงี้ยก็คือแบบว่ามีแต่คนมองอะไร
พูดอะไรก็พูดไป ความในใจมึงเยอะเกิน
ก็คือนั่นแหละครับเจ๊ นั่นแหละครับคือแบบว่านั่นแหละ
อะไรของมึงก็พูดสิมีเวลาเหลือแค่เนี้ยจะพูดอะไรก็พูดมา
พูดพูดอ๋อรู้แล้ว ต้องพูดว่าพูดพูดว่าปากปากเสียพูดตรงๆเลยดีกว่าที่โดนปิดกั้นอ่ะต้องพูดว่าปากเสียปากไม่ดีอย่างเงี้ยต้องพูดตรงๆเลยถ้าพูดแบบปากอย่างเดียวปุ๊บมันจะไปตีความหมายอย่างอื่นไง เราก็ต้องพูดแบบปากเสียปากไม่ดีอย่างนั้นไปเลยอ่ะ ปากเมาส์ด็อกอะไรอย่างนั้นใช่ปะ ใช่ต้องพูดปากเสียไปตรงๆ
มึงสันดานเสีย
ปากไม่ดี
ใช่กูปากเสียมึงสันดานเสียมึงเสียทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่ ต้องปากปาก ปากไม่ดีแบบว่าคำพูดเจ๊อะคำพูดที่ออกจากปากอะฉันพูดตรงไปป่ะเจ๊ฉันขอโทษด้วยนะ
แล้วหัวจะตีนมึงเสียหมดนั่นแหละปั๊บ ขอโทษไม่ต้องขอโทษ
ฉันขอขอโทษด้วยนะ
กูไม่ได้อยากได้
ที่พูดกับเจ๊ไปตรงๆเลยว่าเจ๊ปากเสียปากไม่ดีเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไม่น่าพูดเลยอ่ะเดี๋ยวไปพูดตรง
แพ้ก็คือแพ้ป๊อปมึงพูดไปเถอะมึงอยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
ๆไปเผลอพูดไปอ่ะเจ๊ฉันขอโทษเมื่อกี้เผลอพูดไปไม่ไม่
สภาพหนังหน้าก็แบบนี้อ่ะมาว่าคนอื่นเขาอ่ะ
ไปเผลอพูดเสียงในหัวเฉยเลยเจ๊ฉันขอโทษเมื่อกี้ไปเผลอไปไป ไปเผลอพูดเสียงในหัวเฉยเลยอ่ะ
มึงไม่ต้องไหว้กูหรอก
เจ๊ฉันขอโทษฉันขอโทษเจ๊
ถ้ามึงไม่ได้จริงใจมึงไม่ต้องมายกมือไหว้
เจ๊ฉันขอโทษเจ๊ฉันขอโทษเจ๊เมื่อกี้ไปไปเผลอพูดเสียงในหัวไปว่าเจ๊ปากเสียเจ๊ปากไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
จับตีกูไหมล่ะ
เจ๊ปากนะคำพูดเจ๊อ่ะก็คือแบบว่าคำพูดเจ๊คือแบบว่านั่นแหละครับก็คือเราเผลอพูดเป็นเสียงในหัวไปเลยไม่น่าพูดเลยอ่ะเจ๊ฉันขอโทษจริงๆ
หรอมึงดูหน้า หรอมึงเสียงในหัวตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะ
ขอกราบกราบเท้าขอโทษ กราบเท้าขอโทษนะครับกราบเท้าเจ๊ขอโทษด้วยเมื่อกี้
ยาวยาวหน้ามาใกล้ๆกูกลัวกูเห็นฝ้านะกูเห็นฝ้าเมื่อกี้กูเห็นฝ้าเลยฝ้าขึ้นหน้ากูเห็นอยู่โอ้โหมึง
กราบเท้า กราบเท้า กราบกราบเท้าเจ๊ขอโทษนะครับกราบเท้า
ไม่ต้องไม่ต้องมาใกล้ขนาดนี้ไม่ต้องเข้าใกล้กล้องกูกลัว จะฮาโลวีนละ
กราบ เฮ้ยต้องพูดต้องพูดเลยแบบว่าคำพูดคือปากเสีย
มึงอย่าเพิ่งเริ่มฮาโลวีนก่อนใครสิ
ปากเสียปากเน่าอ่ะ ปาก
ป๊อปมึงไปฟังหรือยังก่อนฟันก็ไม่เรียงปากก็เขียวหน้าก็ดำ
ไม่ดีอ่ะต้องพูดแบบนั้นพูดตรงๆเลยป่ะ
น้ำอาบหรือเปล่า
เออมีมีอะไรก็พูดตรงๆเลย
มีเกลื่อนบอกปาน กูงงมากมีเกลื่อนบอกปานมีที่ใครบอกปาน
เดี๋ยวเอ๊ะ
สภาพน้ำไม่อาบ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยวค่อย battle เมาส์กันใหม่ fighting กันใหม่เจ๊
ไปนอนอีกแล้วเรามึงเพิ่งมาไปนอนอีกแล้วอ่ะ
ฉันเดี๋ยวฉันต้องไปทำทำงานอะไรด้วยฉันก็ต้องทำงานอะไรด้วยเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก่อน
ขยันนอนเหมือนกันนะเนี่ย งานอะไรป๊อปอันนี้สงสัยมาก
ก็คือเอาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเจช่องคนเจเจช่วยโปรโมทให้ด้วยละกันก็คือแบบว่าบอกฉันด้วยฉันจะรับงานแบบว่าคอนเทนต์อ่ะถ้าใครแบบว่าผมเจอมาหมดแล้วไงถ้าใครแบบว่าอยากดังอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าช่องช่องอ่ะให้ช่องเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยก็คือทำให้ถูกต้องครับอย่างซื่อสัตย์สุจริตแบบว่าขาวสะอาดก็คือจ้างมาไปทำคอนเทนต์ได้เลย
ฮะ ใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็กี่ร้อยกี่ร้อยกี่ร้อยจ้างทำคอนเทนต์กี่ร้อย
สวัสดี ก็สี่หลักเนี้ยแหละครับสี่หลักเนี้ยแหละครับก็คือใช่ครับก็คือ
สี่หลัก ตั้งแต่ นับตั้งแต่สตางค์ใช่ไหม
acting พูดโปรโมท พูดช่องให้ก็คือทำแบบ
เขานับตั้งแต่สตางค์ใช่ไหม สี่หลักอะ ตั้งแต่ห้าสิบสตางค์ยี่สิบสตางค์ขึ้นมาใช่ไหมสี่หลักของของป๊อปอะ ก็คือยี่สิบบาทก็ไปแล้วหรือยังไงนับยังไง นับสี่หลักไม่เข้าใจอะคำว่าสี่หลักของป๊อปก็คือนับตั้งแต่สตางค์ขึ้นมาเลย
ทศทศ ทศ ทศนิยมอ่ะ ทศทศนิยมเอาไว้จุดจุดที่ที่ที่ฟันเจที่หมาปากปากที่ไม่ดีเจอ่ะ
อ๋อเหรอ
ที่เมาส์ที่ไม่ดีเจอ่ะ
อ่ะไม่ไม่ดีจริงเหรอแต่ป๊อปเขียวนะปากอะปากป๊อปเขียวนะ
ปาก ไม่ต้องเรียกว่าเมาส์บล็อกเลยดีกว่า ไม่ต้องเรียกว่าปากเสีย คือต้องพูดอ่ะอย่าพูดเมาส์อย่างเดียว
ฟันแปรงกี่โมง หน้าล้างหรือยัง
ถ้าได้ถ้าพูดเมาส์พูดปากมันจะตีความ
น้ำอาบหรือเปล่า
คือปากเสียต้องพูดตรงๆเลยปากเสีย
ปากตัวเองดีมากเหรอถามจริงทุกวันนี้ไม่รู้ตัวจริงเหรอเคยส่องกระจกไม่มีใช่ไหมที่บ้านอะ
ปาก ต้องพูดอ่ะ เอ้ยเจ๊เจ๊ เจ๊ก็คือป้องกันเรื่องปิดกั้นไงก็คือเมื่อกี้ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ได้ว่าเจ๊
กล้องไม่ชัดใช่หรือเปล่า หน้าจอร้าวละเอียดใช่ไหมเลยมองไม่ชัดว่าตัวเองก็แย่มากเลยอะ
เจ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  spoil
สันดานก็ไม่ดีนิสัยก็ไม่ดีหน้าตาก็ไม่ดี
เอ้ยเมื่อกี้ฉันไม่ได้ว่าเจ
ไม่หล่อบอกหล่อมึงนี่นะคิดได้ยังไง
ฉันหมายถึงระบบ TikTok เจ๊ฉันขอโทษฉันไม่ได้ว่าเจ๊คือแบบว่าระบบ TikTok มันมีปัญหาไงเห็นปะที่โดนปิดกั้นอ่ะฉันก็เลยต้องพูดตรงๆไงว่าปากแบบว่า เอ ไอ มันจะตีความคำว่าเมาส์กับปากผิดไงก็คือต้อง
ไม่เขาบอกว่ากูคุยกับคนไม่ดีเขาก็เลยปิดกั้นไม่อยากให้กูเจอคนไม่ด
ตรงๆเลย ฉันอธิบายให้เฉยๆฉันไม่ได้ว่าเจ๊ว่าเจ๊ปากเสีย
ี
ว่าเจ๊ปากเน่าเจ๊ว่าเจ๊ปากไม่ดีฉันไม่ได้
เฮ้ย ไม่เมื่อกี้ขึ้นแจ้งเตือนว่าคุณกำลังคุยกับสวะอยู่ขอปิดกั้นสิบนาทีเพราะคนดีๆอยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเขาพูดแบบนี้ฉันก็เลยโอเคโอเคได้
ฉัน เจ๊ เจ๊ แต่ว่ามันต้องมันต้องให้ชัดเจนนะครับพูดอ่ะเพราะคือแบบว่า
เออ เมื่อกี้แจ้งเตือนแบบนี้
ฉันอธิบายเฉยๆเกี่ยวกับเหตุผล
เออ ขอปิดกั้นสิบนาทีเพราะกำลังคุยกับสวะสังคม
เพราะที่แบบว่าก็คือก็บอกตรงๆเลยก็คือปากเสีย
เออเขาบอกอย่างนี้ฉันก็เลยยอม
ปากไม่ดีปากเน่าอะไรอย่างเงี้ย
เออฉันก็เลยโอเคสิบนาทีไม่เป็นไร
ก็คือให้พูดให้พูดตรงๆตามความเป็นจริงไง
ทำเพื่อสังคม เออเพราะเด็กๆดูอยู่ฉันก็ทำเพื่อสังคมเลยเออเขาเขาพูดแบบนั้นจริงนี่ถ้าถ้ามีโอกาสอยากแคปให้อ่านจริงๆนะ
แหม ฉันก็ทำเพื่อโลกอ่ะ ทำเพื่อโลกน่าอยู่อ่ะฉันก็โดนปิดกั้นฉันก็ยอมได้ที่โดนปิดกั้นก็ทำให้เพื่อโลกน่าอยู่อ่ะ
เออ นี่นี่ก็เหมือนกันบอกคุยกับสวะอยู่ขอปิดกั้นก่อนนะเด็กๆดูอยู่เออสวะไม่ควรเผยแพร่ให้คนดีๆได้ดู
แล้วให้ ให้ให้แบบว่า ฉันก็ทำเพื่อโลกให้โลกน่าอยู่ขึ้น ให้สังคมน่าอยู่ขึ้น
อ่า TikTok ขอนะคะ I love TikTok
ฉันก็ทำให้ให้โลกให้สังคมน่าอยู่ขึ้นเจ๊
เขาพูดแบบนี้กับฉันเลยฉันก็โอเค confirm สิบนาทีฉันยอมแล้วฉันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ฉันก็นี่เหมือนกันฉันก็ทำเพื่อโลกเพื่อสังคมเหมือนกันให้โลกน่าอยู่ให้สังคมน่าอยู่เหมือนกัน
ฉันก็ทำเพื่อสังคมเอา ฉันโอเคฉันโอเคจะปิดกั้นสิบยี่สิบฉันโอเคแค่แบบว่า
ฉันก็โดนปิดกั้นเหมือนกันอดีตฉันก็ทำตามกฎเหมือนกัน
คนอื่นได้ดูสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วปิดกั้นคนเลวอะไรอย่างเงี้ยฉันทำได้ฉันทำได้ป๊อปฉันทำได้
ก็คือ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อแบบว่าอันนี้แค่อธิบายฉันไม่ได้บอกว่าเจ๊ฉันให้อธิบายเฉยๆเกี่ยวกับระบบ
อืม อันนี้ก็อธิบายเหมือนกันเมื่อกี้ว่าแจ้งเตือนอะไรฉันก็ทำแบบนี้ฉันก็เออฉันก็โอเค
ฉันไม่ได้ ด่าเจ๊ไม่ได้บอกว่าเจ๊บอกว่าอะไรเจ๊เจ๊ spoil เลย
นโยบาย TikTok I love TikTok
ฉันไม่ได้หลอกด่าอะไรเลย
อืม
ก็คือฉันบอกตรงๆเกี่ยวอธิบายฉันอธิบาย detail เกี่ยวกับแบบว่าโดนปิดกั้นคือ
อ๋อดีเทล Detail แปลว่า
detail ใช่คือ
นี่ภาษาอังกฤษ
คือแบบว่าเกี่ยวกับแบบว่าโดนปิดกั้นคือแบบว่าเราก็ต้องพูดอะ
สุภาพแรดมาตลอดเวลาเลย โอ้โห
แบบว่าเจ๊ spoil ปากไม่ดีอย่างเงี้ยก็พูดให้ชัดเจนไปเลยให้ความหมายอะมันชัดเจน
เอาเหรอ
เจ๊ spoil ปากเสียอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ใช่เปล่า อ่ะกูกูไม่ได้มีกำเนิดจากใคร
เจ๊ spoil แบบปากปากขึ้นลาอย่างเงี้ยปากแบบว่า
การสนทนาที่เราจะปากเสียได้มันต้องอยู่อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามนะคะทุกคนไม่ใช่เราอยู่ดีจะมา
ปากขึ้นลาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมาพูดจาปากไม่ดี มันอยู่ที่
คือ
ฝั่งตรงข้ามด้วยค่ะ สภาพมายังไงเราต้องกลับไปอย่างนั้นค่ะเราต้องคืนกลับไปอย่างนั้น
ไม่ใช่ระ ระบบ จำคำพูดเอ ไอมันจะตีความไปอย่างอื่นไง
เข้าใจไหมคะ
เราก็พูดตรงๆให้ให้ให้ทาง TikTok ให้รับรู้
คนดีๆเราจะมาพูดกันแบบนี้เหรอคนไม่ดีเท่านั้นแหละคนสันดานไม่ดีเท่านั้นแหละค่ะทุกคน
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือแบบว่าต้องพูดให้เอไอ
เออ หนังหน้าก็ไม่ดีสันดานก็ไม่ดี
มันชัดเจนไง ก็คือแบบว่าเราก็พูดตรงๆให้
ชีวิตก็ไม่มีอะไรดีเลย
เอ ไอ
ก็ยังไม่รู้ตัวงงงงในงงและงงงง
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเฉยๆไม่เกี่ยวเกี่ยวกับอธิบายให้ให้ TikTok อ่ะให้ชัดเจนเลย
ก็เมื่อกี้ไงก็เขา
เพื่อความแบบว่าบริสุทธิ์ใจของเราไง
ก็เขาจำกัดมาเนี่ยส่งพ่อเขาบอกว่า
เราบริสุทธิ์ใจเราซื่อสัตย์สุจริต
กำลังคุยกับสวะสังคมขอปิดกั้นเพื่อเออเด็กๆที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเขาขึ้นแบบนี้
ก็เพื่อสัง เจ๊ฉันก็ทำเพื่อโลกเหมือนกันน่ะ
เออเขาเขาบอกว่าเออ
เพราะแบบว่าปากไม่ดีเจ๊ก็คือฉันก็ต้องเนี่ยแหละเห็นปะ
ขอความร่วมมือฉันก็โอเค ฉันก็โอเคฉันไม่มี
นำสิ่งมงคลอ่ะเอามาแบบว่าให้เจ๊ได้เห็นนะสิ่งมงคลเพื่อ
ไหนมงคลมึง
ปากไม่ดีของเจ๊จะได้หายไป
มีแต่ขี้ใครมงคลกี่โมงแล้วมึงบอกปาน
จากในไลฟ์ จากหน้าไลฟ์ใน TikTok จากตัวเจ๊
มึงสะสมจนมึงคิดว่ามันเป็นปานมันปูดมันหนามึงคิดว่ามันเป็นปานทั้งที่มึงไม่ได้อาบน้ำก๊อฟ
ปากไม่ดีปากเสียเนี่ย ก็คือมันจะได้หลุดพ้นอ่ะเจ๊วิธีหลุดพ้นนะที่เจ๊ปากเสีย
มึงต้องแยกแยะสมองอะ สมองก็เสียหมดแล้วบอกแล้วมึงอย่า
ที่เจ๊ปากเสียที่เจ๊ปากไม่ดีคือวิธีหลุดพ้นอ่ะคือวิธีที่ฉันแนะนำนะ
อย่าควันเยอะมันมันไปกดทับเส้นประสาทสมองของมึงหมดแล้วไง
วิธี แถบนะ
เออ
โอเคเจ๊ เดี๋ยวยังไงฉันไปเบรกก่อนเจ๊คือแบบว่าเจ๊หลุดพ้น
กูไม่ได้ล้างมึงไว้เลยนะเนี่ยป๊อป
เจ๊วิธีเจ๊หลุดพ้นจากบาปนะครับจากที่ปากเจ๊ไม่ดีนะครับวิธีหลุดพ้น
มึงยังไม่รู้เลย มึงมาสอนคนอื่น
ก็คือนั่นนะครับ
ตัวมึงยังไม่รู้เลยมึงมาสอนกู
คือแบบว่าเนี่ยแหละก็คือมีอะไรก็บอก
เออใส่เสื้อขาวไม่ใช่แปลว่ามึงมึงมึงจะดีขึ้นนะ
โอเค เดี๋ยวยังไงขอตัว ยังไงขอตัวลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
เออ
ก็คือเดี๋ยวผมอันนี้
เออจ้าไปเติมซะให้เรียบร้อยหมดพลังงานเยอะ
ผมบอก โอ
energy อ่ะป๊อป energy อ่ะ
โอเคใช่
coming soon รออยู่ป๊อป
โอ้โหได้รับ
coming soon อนาคตน่ะ
แต่ไม่ช้าแต่ไปนอนก่อนไปพักก่อน
อืม
รู้สึกแบบว่าชีวิต
นอนอีกแล้วมึงเพิ่งมามึงนอนอีกแล้ว
นอกจากรับพลังงานลบไม่พอแล้วยังได้รับแบบว่าสิ่งบาปๆอะความบาปอะ จากปากที่ไม่ดีจากเจ๊อย่างเงี้ยก็คือได้รับบาปอ่ะ
อืม มึงมาหากูได้แท้
โอ้โห
มึงมามารับเองแท้ๆไอ้ coming soon
รู้สึกชีวิต จะจะไม่มีความเจริญอะความรู้สึก feel แบบนั้นอะได้รับพีเค
แล้วตกลง coming soon แปลว่าอนาคตใช่ไหมนี่กูงงไปหมดละ
กับเจ๊อะ เจ๊ พอพอแบบว่าอันนี้นะก็คือแบบว่า feel แบบนั้นเลยนะพอแบบว่าลง พี เค จะเจ๊ไปแล้วอะอันนี้คือแบบว่าฉันคิดมาวันนี้บทพูดนะฉันนึกได้ละ
มึงคิดทั้งวันอ่ะวันเนี้ย
ก็คือ อันนี้ฉันตั้งใจมาแล้วก็คือเจ็บแน่นอนก็คือแบบว่าวิธีเนี่ยน่ะก็คือแบบว่า ไอ้ที่ไอ้เมื่อกี้ถึงไหนนะก็คือแบบว่า
มึงที่สมองเล็กจริงๆนะสมองน้อยมากเลยนะ
แบบว่า เออเออเออจำได้นะจำได้นะอันนี้ช็อตช็อตใหญ่เลยนะฉันคิดบทมาแล้วก็คือแบบว่าเวลาทุกครั้งอะที่ฉันลงไลฟ์
มึงเนี่ยบางทีสมองจริง
พี เค กับเจ๊อะ
อืม
ก็คืออีกรอบนึงมาเจ๊อันนี้รอบสุดท้ายเลยนะ ก็คือบทบทนี้นะ คือวิธีฉันอะ วิธีฉันเลยนะ
เออเอามึงพูดซะกูก็เมื่อยละ
คือ เจ๊เจ๊อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งคิดเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลืม เออเวลาฉันอะ
สงสารกู
ฉันบอกให้เวลาฉัน พี เค กับเจลงไลฟ์เสร็จอะ ก็คือ feel แบบว่าความรู้สึกฉันแบบว่าชีวิตได้รับแบบว่าได้รับสัมผัสอะพลังงานจากปากปากไม่ดีจากเจปากเสียเจปากที่เจปากเสียใส่พูดไม่ดีอะ
แล้วกูล่ะ กูได้อะไรจากเรื่องนี้
ก็คือปากไม่ดีอะ
มึงคิดว่ากูไม่ได้รับอะไรเลยเหรอ
ก็คือชีวิตฉันอะ แบบว่า
ฮะ
มัน
มึงรับคนเดียวเลย
มันมาแบบว่ามัน feel มัน moment แบบว่าไม่พบความเจริญในชีวิตอะ
ความรู้สึกมึงคนเดียวเลย
เวลาลง พี เค กับเจ๊เปิดชีวิตไม่พบกับความเจริญอะ
ชีวิตมึงไม่เจริญตั้งนานแล้วป๊อบป๊อบมึงมาโทษกูมึงเจอกูเองมึงไม่เจริญตั้งนานแล้วนะ
มันมีแต่ความ dark มีแต่ความ dark ชีวิตมีแต่ความ dark ทุกครั้งที่ลง พี เค กับเจ๊อะเจอแต่ความ dark
มึง dark ตั้งแต่หน้ามึงละ
เจอแต่ความแบบว่าไม่มีความเจริญอ่ะเจ๊คือแบบว่าอนา
มึงไม่เจริญนานแล้วป๊อปไม่ใช่มึงเพิ่งไม่เจริญมึงไม่เจริญตั้งนานละ
อนาคตมองทางไม่ออกเลยอะเวลาฉันลง
แค่มึงอ้าปากมึงก็ไม่เจริญละป๊อป
คือ moment แบบนั้นเลยอ่ะ
มึงตั้งกล้องคือไรอะความเจริญก็พุ่งหามึงละ
feel แบบนั้นเลย
ความไม่เจริญไม่ใช่เจริญความไม่เจริญก็พุ่งหามึงละป๊อป
เออนั่นแหละตอนนี้คนดูช่องเจเยอะไหมเนี่ยเอาดีๆคนเนี้ยสวัสดีคนดูด้วย
สองคน สองคน
เอาดีๆขอบคุณนะครับสี่ร้อยคนดูที่ช่อง
โอ้โห
คนดูจะได้แบบนี้
เขาไปทำอะไรกันอ่ะ
ขอบคุณนะครับคนดูช่องเจนะขอบคุณ
ไปดูคนบาปกันเนาะ ทำไมเขาฉาย coming soon เหรอคนบาปอะ
คือ คือยังไงคือเจ๊เจ๊แบบว่าไปหลุดพ้นนะแต่เจ๊แบบว่าไปชำระบาปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าชีวิตเจ๊อย่างเงี้ย
มึงสอนคนอื่นได้ทำไมมึงไม่สอนตัวมึงเองอะป๊อป
ก็คือแบบว่าคำพูดคำจา
มึงรู้ทุกอย่างทำไมมึงไม่ทำวะ
ก็คือแต่ ก็คือฉันเนี่ยแหละแบบว่า
มึงรู้หมดอะ
ฉันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
บาปบุญคุณโทษมึงรู้หมดอะแต่มึงไม่ทำสักอย่าง มึงว่าให้บาปคนอื่นไปหมดอะ
คือเวลาลงไลน์แล้วมันมันมันชีวิตมันเป็นแบบนั้นเลยเจ๊ชีวิตอะทุกครั้งเลยมัน moment อะแบบ feel แบบนั้นเลย ชีวิตแบบว่าไม่มีอนาคตเวลา พี เค
มึงเลยที่ไม่มีอนาคตนี่มึงเลยไม่ใช่กูไม่มึงเลย
ลงไลน์กับเจ๊ spoil แล้วอะ ชีวิตไม่พบกับความเจริญชีวิต
ถาม A ตอบ B อันนี้ใช่
อนาคตแบบว่า มืดรอบด้านแบบว่า dark หมดเลยอะ คือแบบว่าชีวิตไม่รู้จะเกิดมาทำไมอะเวลา
ใช่หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
พี เค คือ feel แบบนั้น
ปล่อยมกปล่อยปลาปล่อยหมาในปากบ้างนะ
คือคือแบบว่า แบบว่าได้รับบาปจากจากแบบว่าปากไม่ดีจากเจ๊อะปากที่ไม่ดีจากเจ๊คือได้รับบาปอะ
มึง
คือ feel แบบนั้นเลยอะแล้วพาชีวิตอะ
ถามจริงๆบอมึงไม่รู้หรอว่ามึงไม่ดีอ่ะไม่รู้ตัวจริงดิ
พาชีวิตซวยหมดเลยอะ พาชีวิต
อืม
คือ feel แบบนั้นเลยเจ๊อันนี้บทนี้นะฉันฉันเตรียมตั้งใจมาเล่นกับเจ๊แล้วโดนปะโดนปะโดนปะ
มึงเตรียมมาเลยกูนี่จะร้องไห้เลยมึงถึงขั้นเตรียมมาเพื่อกู
โด โดนบอกแล้วเป็นไงโดนปะโดนปะ
มึงจะทำการบ้านอะไรขนาดนั้นวะป๊อปมึงคุยกับกูมึงต้องทำการบ้านเลยเหรอ
เป็นไงเป็นไง
กูไม่เห็นต้องเตรียมขนาดนั้นเลย
เชื่อยังเชื่อยัง
ชีวิตกู
ก็คือคิดไปแล้วคิดไปแล้วคิดไปแล้ว
คิดไว้แล้ว กูรอมึงพูดอย่างที่มึงคิดไว้แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เจ็บปะเจ็บปะ
อือหือ
เจ็บอยู่นะ เดี๋ยวลงไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวพอไอ้นี่ปุ๊บเดี๋ยวไปคิดใหม่ เดี๋ยวไปคิดใหม่ สวัสดี สี่ร้อย คนดูด้วยนะครับ
สวัสดีนะคะ พี่สามสิบสอง user ฝากเข้าจอเข้าใจให้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวจะกิน
หนูกำลัง พี เค กับเอาสวัสดิ์สังคมค่ะ คนบาป
นะ เจ๊ก็คือไปไปหลุดพ้นนะจากที่เจ๊ปากเสียปากไม่ดีมาวิธีหลุดพ้นอ่ะเจ๊ฉันก็แนะนำไปให้แล้วนะ ก็บอกไปแล้วก็ขอให้เจ๊แบบว่า remember ไว้อะไว้ในเบสอย่างเงี้ย
คนบาปสองพันยี่สิบห้า
หลุดพ้นนะครับใช่ความแบบว่าเจ๊
อยากพาไปรักษาสงสารหมอเลยอะเคสเนี้ย จริงๆ
remember remember ไว้ในเบนเจ๊ด้วย
Remember แปลว่า
ก็ก็ save นั่นแหละก็บันทึกนั่นแหละ remember save
Remember แปลว่า save บันทึก โอเค
จดจำไงจดจำไง
โอเค
ก็เหมือน record อะ record
record record record แปลว่า
mean mean just like record yes baby yes baby
record โอเค record
yes me just like record remember me just like record
เอ่อ we just like record
okay yes baby
yeah อ่า accent is okay or not?
yeah ก็พอพอก่อนเถอะพอก่อนเถอะ